โอมือโชเปอร์สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวน้องหมาของผมสองตัวนะครับชื่อหมูบอและกัวล้อครับทุกคนสำหรับน้องหมาสองตัวนี้ถือว่าเป็นน้องหมาที่ผมรักมากๆ
ชื่อ สำ
เวลาผมเข้าป่าน้องก็จะตามไปด้วยตลอดเลยนะครับวันนี้ผมจะพาทั้งสองตัวไปอาบน้ำแต่ก่อนที่จะไปเราจะมาดูแลผิวด้วยกันแดดเคลียร์โนตตัวนี้ทาแล้วหน้าไม่มันผมชอบมากใช้บ่อยที่สุดไม่ขาวไม่วอกไม่ขึ้นเพิ่มเคลียร์โนตผมชอบใช้หลายตัวเลยสำหรับใครสนใจพิกัดเซเว่นเลยนะครับทากันแดดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาน้องหมาทั้งสองตัวไปอาบน้ำนะครับวันนี้ผมจะให้ฟีฟ่ากับเจ้านี่นี่มาช่วยผมด้วยไปคือไปกันเยอะมากครับพอไปถึงมีตัวเดียวนะครับที่อาบน้ำก็คือหมูบอครับทุกคนบอกว่าจริง
วันนี้ สิว สำหรับ วัน ตอน จะบอก
ๆ แล้วหมูบอก็คือหนาวมากๆนะครับแต่พอมาถึงลำห้วยแล้วก็ต้องยอมให้อาบน้ำนะครับตอนแรกผมให้ฟีฟ่ากับเจ้านี่นี่ช่วยกันนะครับพอผ่านไปสักพักผมก็ช่วยด้วยครับตอนที่อาบน้ำให้หมูบอก็คือรีบกันมากๆนะครับเพราะว่ากลัวน้องจะหนาวมากเกินไปครับพออาบเสร็จไม่รอช้าน้องรีบกลับบ้านไปที่แดดเลยครับทุกคนสำหรับน้องหมาหมูบอนะครับถือเป็นน้องหมาอีกตัวหนึ่งที่รักมากๆส่วนโกลอก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่รักมากเหมือนกันนะครับแต่วันนี้น้องไม่น่ารักไม่ยอมอาบน้ำเลย
ครับ ครับ สำ มาก
แต่ก็ไม่เป็นไรครับให้อภัยได้เพราะว่าอากาศหนาวมากๆ
เลย
และวันไหนที่แดดร้อนอากาศร้อนเดี๋ยวผมจะพาน้องไปอาบน้ำอีกครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบกันรีวิวหมูบอและกัวล้อครับ
ครับ